มาเป็นกำลังแรงใจให้ บ้านไปเบิ่งบ้านบ่าวตายนะ บ่าวตายก็ได้ 2,000 แล้วตัวนี้ สวัสดีค่ะบ่าวตายมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ เลิฟหนึ่งค่ะ คนไปเห็นบ้านสาวดาเลขขึ้นบึบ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 โอ้ข้าวเดียวหนึ่ง ประเด็นเห็นนะ แต่มันก็อย่างนี้ อันเต้นนั่นกะเศร้าเมียย้อนนั่นคนไปเบิ่งหลายกันคนเบิ่งหน่อยเต้นเฮากับเมีย อันนี้ใครอยู่อันคนไปเบิ่งให้เล่าหลายอยู่ คนไปเบิ่งให้หลายอยู่ โอ้ยประเด็นเฮ็ดว่าเป็นได้เฮ็ดคนเต้นนี่ ปวดขาได้พี่น้อง ปวดขา ว่าตั้งแต่ นั่นบ่ได้ขึ้นไล่อันนั้นนี่จังสองมือพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าหัวแต่ไปเติมเน็ตมา บ่ได้เติม เน็ตมาหลายมื้อแล้ว หัวแต่เติมเน็ตมาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปทางไหนดอกเติมเน็ตมาตั้งแต่มีเงินไปเติมเน็ต หัวแต่ไปเติมเน็ตมาโอ้ยปวดขาอย่างพี่น้อง ไปเติมเน็ตมา ได้เงินเดือนเราก็ไปเติมเน็ตพี่น้องเอ้ย สาวดาคนไปเบิ่งเลาหลาย เลาก็ได้หลาย คันเลาขึ้นไลฟ์ได้เทื่อละ 40,000 50,000 เป็นแสนนี่ โอ้ย สนุกเกย สนุก เอาเงินน่ะ ได้คู่เดือนคู่เดือนล่ะพี่น้องเอ้ย ได้คู่เดือนคู่เดือนเลยล่ะ คันคนไปเบิ่งหลาย แข้งขาจะเข้ามันปวดขาแฮงพี่น้องเอ้ย หันหลังให้ก็อย่าว่ากันเด้อ ปวดขาแฮง กำลังทำกายภาพบำบัดขาเจ้าของ มันปวดขาแฮงโพด ขาข้างหนึ่งก็สิลีบแล้วล่ะ เพราะว่าปวดขาแฮง ไปเดินปวดหัวเข่ามา 5 ปีแล้วเด้ ก็เลยอันหัวเข่าก็เลยบ่ค่อยดีปานใด ปวดหัวเข่ามา 5 ปีแล้ว ปวดขาพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ คุณแคนลอต สวัสดีเด้อ คุณแคนลอต ละครพื้นบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อ